ผมนันทน อินทนนท์นะครับ ถ้าจะให้นิยามตัวเอง ผมเรียกตัวเองว่า Academic Practitioner หมายความว่าเป็นนักปฏิบัติที่มีความรู้ทางวิชาการ แล้วก็จะอาศัยความรู้ทางด้านวิชาการ ไปใช้ในทางปฏิบัติต่อไป ผมเป็นทนายความที่รักการว่าความเป็นชีวิตจิตใจ แล้วก็อยากเป็นทนายความมาตั้งแต่เริ่มต้นของการประกอบวิชาชีพ ถามว่าว่าความครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เมื่อวานนี้เองครับ เพราะว่าผมรักการว่าความแล้วก็ว่าความมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน ผมจบการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิต และนิติศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เนติบัณฑิตไทย แล้วก็ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศนะครับในระดับปริญญาโทที่ฮ่องกง ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ที่ประเทศสวีเดน ทำไมถึงมาสมัครเป็นนายกสภาทนายความ ผมเห็นว่าสภาทนายความก่อตั้งมาเป็นเวลา 37 ปีแล้ว นะครับ เรามีทิศทางของการพัฒนา แล้วก็มีโอกาสของการพัฒนาเนี่ยไปได้ไกลกว่านี้ ผมเคยรับราชการเป็นผู้พิพากษาเป็นเวลา 12 ปีนะครับ แล้วก็ลาออกจากราชการมาเป็นทนายความ รวมแล้วเนี่ยผมทำงานเป็นทนายความมาทั้งหมด 18 ปี ผมต้องการที่จะมานำเสนอนโยบาย แผนในการปฏิบัติ แล้วก็ตัวชี้วัด ว่าสภาทนายความเราจะพัฒนาไปในทิศทางไหน สภาทนายความจะต้องเป็นบ้านที่น่าอยู่สำหรับทนายความทุกคน จะต้องเป็นองค์กรที่สร้างความสำเร็จให้แก่ทนายความ เป็นองค์กรที่มีการบริหารงานโดยโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ ผมนำเสนอนโยบาย 4 ด้านคือ ด้านวิชาชีพ ทนายความจะต้องมีความรู้ทางด้านวิชาชีพ สามารถนำความรู้ในด้านวิชาชีพไปใช้ในทางปฏิบัติได้อย่างจริงจัง ด้านที่ 2 คือด้านวิชาการ ทนายความต้องมีความรู้ทางด้านวิชาการ เพื่อให้สามารถนำความรู้ทางวิชาการนั้นไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ เท่าทันต่อความเปลี่ยนแปลงของโลก ด้านที่ 3 คือด้านการบริหาร สภาทนายความจะต้องมีการบริหารที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ และมีการตรวจสอบจากทนายความทุกคน ทนายความจะต้องมีความสามารถในการบริหารกิจการสำนักงานของตัวเอง จะต้องมีความรู้ในด้านของการบริหาร ทั้งในด้านการบริหารสำนักงาน และบริหารจัดการสำนวนคดีความต่างๆ ด้านที่ 4 ซึ่งเป็นด้านที่สำคัญก็คือด้านเทคโนโลยี สภาทนายความจะต้องนำเทคโนโลยีมาใช้ในการให้บริการในการติดต่อกับทนายความ รวมทั้งให้บริการแก่ประชาชน ผู้มีอคดีต่างๆ และสุดท้ายทนายความจะต้องมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี สภาทนายความจะต้องเป็นองค์กรที่สามารถที่จะเกื้อหนุนอำนวยความสะดวกให้แก่ทนายความในการใช้เทคโนโลยีในการประกอบวิชาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ สภาทนายความจะต้องเป็นบ้านที่น่าอยู่สำหรับทนายความทุกคน